สวัสดีครับ ผมชื่อนายที่ชนแตงเหลืองหรือพี่โปรเจกต์ที่ทุกคนรู้จักกันนะครับ
หนูชื่อนางสาวนัสนันกันทีละกุลนะคะ หรือว่าพี่ขนุนนั่นเองค่ะ วันนี้จะไปทำอะไรกันคะพี่โปรเจกต์
วันนี้เราจะมาทำ question and answer หรือ Q&A ในหัวข้อที่ว่าทำไมเพื่อนๆถึงอยากกลับมาเรียนออนไซต์ถ้าพร้อมกันแล้ว
ไปชมกันเลย
ก็เพราะ ไม่มีใครสอนอยู่บ้าน ก็เลยก็อยากมาโรงเรียนแล้วก็คิดถึงครูมดด้วย แล้วก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคน
ความรู้แล้วก็อยากเจอคุณครูแล้วก็อยากเจอเพื่อนๆค่ะ
หนูอยากเขียนหนังสือออกอยากอ่านหนังสือออกแล้วก็คิดถึงครูแล้วก็คิดถึงเพื่อนๆ
เพื่อนอยากเจอคุณครูอยากมีความรู้
หนูอยากมาเรียนที่โรงเรียนหนูเรียนออนไลน์ไม่เข้าใจ มาเล่นกับเพื่อนๆก็มาเรียนกับคุณครูค่ะ
ให้ความรู้ อยากเจอเพื่อนๆกับครู ครับ
เพราะว่าอยากได้ความรู้ค่ะแล้วก็ได้เจอเพื่อนๆแล้วก็คิดถึงคุณครูค่ะ
คุณครูคิดถึงเพื่อนๆและอยากเรียนให้เข้าใจมากขึ้นค่ะ
ได้มีความรู้ได้เล่นกับเพื่อนแล้วก็คิดถึงครูครับ
ได้เจอหน้าเพื่อนๆครับแล้วก็ได้มีความรู้ครับ แล้วก็ได้เจอหน้าครูด้วยครับ
ถึงเพื่อนค่ะแล้วก็คิดถึงครูค่ะ
มาโรงเรียนเพราะว่ามีเพื่อนเล่นอยู่บ้านไม่มีเพื่อนเล่นค่ะแล้วก็ได้เจอคุณครูด้วยและได้เจอเพื่อนด้วยค่ะมีความรู้ด้วยค่ะ
คุณครูอยากเล่นกับเพื่อน อยู่ที่บ้านไม่มีเพื่อนเล่นเลยครับ
หนูอยากมาโรงเรียนเพราะว่าหนูจะได้เจอเพื่อนแล้วก็หนูไม่เข้าใจโจทย์ในการเรียนออนไลน์ค่ะ
ถึงเพื่อนๆแล้วก็คิดถึงคุณครูประภัสสรค่ะ เรียนออนไลน์ไม่ค่อยเข้าใจมาเรียนที่โรงเรียนเข้าใจยิ่งขึ้นค่ะ
ที่อยากมาโรงเรียนเพราะว่าอยู่ที่บ้านเรียนออนไลน์ไม่เข้าใจแล้วก็อยากจะเจอเพื่อนฝูงและก็ได้เจอแล้วก็อยากได้เจอคุณครูด้วย
ผมมาเรียนเพื่อได้เจอเพื่อนแล้วครับแล้วก็ได้เจอครูด้วยครับแล้วก็ได้ความรู้กลับบ้านครับ
ออนไลน์ไม่ค่อยเข้าใจมาเรียนออนไซต์ ได้กว่าครับ
ว่าเรียนออนไลน์ไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะแล้วก็อยู่โรงเรียนมีครูช่วยดูค่ะแล้วก็มีได้เจอเพื่อนค่ะ
อยากมาเรียนเพราะอยากมาเรียนกับเพื่อนและ เจอหน้าครูด้วยครับ เพราะเรียนออนไลน์มันไม่ค่อยเข้าใจครับไม่เจอหน้าครูเลยไม่เจอหน้าเพื่อน
ที่อยากมาโรงเรียนเพราะว่าสามารถแลกเปลี่ยนความคิดกับเพื่อนและคุณครูได้ค่ะ แล้วก็เรียน onsite สามารถถามตอบได้สะดวกมากกว่าออนไลน์ค่ะ
ที่เรียน onsite ก็คือ 1เรียนอยู่บ้านไม่เข้าใจ 2ได้เจอเพื่อนฮะ
ตัดสินใจมาเรียน onsite เพราะว่าจะได้เจอเพื่อนๆ ส่วนเรียนออนไลน์ไม่ค่อยเข้าใจมากกว่าที่โรงเรียนผมครับ
เพราะว่าเรียนออนไลน์อยู่บ้านไม่ค่อยเข้าใจค่ะ พอเวลามาโรงเรียนจะได้ถามครูได้เต็มที่ค่ะ
ความรู้สึกที่มาเรียน onsite นะครับ คือ ตอนอยู่บ้านนะครับ ผมก็จะตื่นสายครับ จะไม่ค่อยเข้าเรียนหรือขาดเรียนบ่อยครับ แต่ถ้ามาเรียน onsite ที่โรงเรียนนะครับ ผมก็สามารถทำงานตามงานได้
ที่เลือกมาเรียน onsite นะคะ เพราะว่าหนูมีพฤติกรรมการตื่นสายที่ค่อนข้างบ่อยในการเรียนออนไลน์ เลยเลือกที่จะมาเรียน onsite แทนค่ะ แล้วได้เจอเพื่อนๆ ได้เจอครู ได้มาตามงานมีความกระตือรือร้นมากกว่าค่ะ
ตอนที่ผมมาเรียน onsite เพราะว่าจะได้เจอครูเจอเพื่อน แล้วก็ได้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะเรียนออนไลน์ไม่ค่อยเข้าใจ
เลือกมาเรียน onsite เพราะอยากเจอครู อยากเจอเพื่อน ที่บ้านไม่มีสัญญาณเน็ต และไม่เข้าใจในการเรียนเลยเลือกที่มาเรียน onsite
เรียน onsite เพราะว่าคิดถึงครูคิดถึงเพื่อนๆที่โรงเรียนแล้วก็คิดถึงโรงเรียนค่ะ เรียนอยู่ที่บ้านเรียนไม่ค่อยเข้าใจสัญญาณไม่ค่อยดีค่ะ
ที่เลือกมาเรียน onsite เพราะว่าอยากเจอเพื่อน อยากเจอครูค่ะ แล้วก็สัญญาณที่บ้านไม่ค่อยดีค่ะ เลยอยากจะมาโรงเรียนเพื่อมารับความรู้อย่างเต็มที่ค่ะ
ความรู้สึกที่ตัดสินใจมาเรียน onsite นะคะ เพราะว่าจะได้เจอคุณครูและเจอเพื่อนๆค่ะ เวลาทำงานกลุ่มนะคะ ก็ทำได้สะดวกสบายค่ะ ไม่ลำบากค่ะ
ความรู้สึกที่ได้มาเรียน onsite นะคะ ก็จะได้เจอเพื่อนๆค่ะ เวลาสงสัยวิชาไหนค่ะ ก็ได้ถามครูได้เลยค่ะ แล้วก็งานกลุ่มก็ทำได้ง่ายขึ้นค่ะ สะดวกสบายค่ะ
ความรู้สึกที่ตัดสินใจมาเรียน onsite นะคะ ได้เข้าเรียนตรงเวลามากขึ้น เพราะ เรียนออนไลน์มีผลกระทบต่อหนู เข้าเรียนไม่ตรงเวลามาเรียน onsite ทำให้หนูกระตือรือร้นในการเข้าเรียนตรงเวลามากขึ้นค่ะ
ที่ตัดสินใจมาเรียน onsite เพราะว่าเรียนอยู่บ้านไม่ค่อยเข้าใจครับ คิดถึงเพื่อน แล้วก็เวลาทำงานกลุ่มไม่ค่อยเข้าใจ
ตัดสินใจมาเรียน onsite เพราะว่าอยากเจอเพื่อนคุณครูและ ที่เรียนออนไลน์ที่บ้านผมสัญญาณไม่ค่อยดี มีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตครับ
ตัดสินใจมาเรียน onsite ในครั้งนี้ เพราะว่าเรียนอยู่บ้านไม่ค่อยเข้าใจ ไม่มีความรู้ แล้วก็มาเรียนที่โรงเรียนได้คิดถึงเพื่อนด้วยครับ
ใจมาเรียน onsite เพราะว่า ทางบ้านอินเทอร์เน็ตไม่ดี ได้เจอเพื่อน ได้เจอครู ได้เรียน ได้ความรู้มากกว่าเรียนออนไลน์ ครับ
ก็อยากมาเจอเพื่อนมาเจอสังคมโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านเราไม่ได้เจอใครเลย
เป็นไงกันบ้างคะทุกคน และเราก็ได้ฟังเหตุผลของแต่ละคนกันไปแล้วนะคะ ซึ่งก็ได้หลากหลายคำตอบมากเลยค่ะ อย่างเช่น 1. เรียนไม่รู้เรื่อง เรียนไม่เข้าใจเหมือนกับตอนที่มาเรียนที่โรงเรียน และ 2. โทรศัพท์ไม่มีหรือไม่เพียงพอต่อการใช้งาน และ 3. สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดี เรียนเรียนหยุดหยุดทำให้เราเกิดความไม่อยากเข้าเรียนค่ะ และ 4. สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือขี้เกียจเรียนนั่นเองค่ะ เพราะไม่มีใครมาตามกระตุ้นเราเหมือนกับตอนที่เรียนที่โรงเรียน นี่คงเป็นเหตุผลที่ทำให้อยากมาเรียน onsite เพราะการมาเรียน onsite นั้นมีทั้งเพื่อนแล้วก็ครูที่คอย support เราค่ะ เวลามีปัญหาอะไรเราก็สามารถถามได้ในเวลานั้นๆค่ะ
และพี่คงเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนคงต้องคิดถึงบรรยากาศและ moment ต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้นในห้องเรียน เพราะท้ายที่สุดแล้วโควิดจะต้องอยู่กับเราไปอีกนาน เราจะต้องรับมือและปรับตัวกับมันให้ได้นะครับ เพราะยังไงซะชีวิตก็ต้องเดินหน้าต่อไป Keep going life must go on สู้ๆนะครับ สวัสดีครับ